ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผมการค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมคลิปที่ผ่านมาแอดได้ตัด ชุด 2 ตัวล่างตรงไว้ให้เนาะคลิปนี้ก็จะขึ้นบนบ้างเนาะเอาแนวทางบน เราจะมาเริ่มต้นที่หลัก 10นะครับหลัก10แอดก็อย่างที่ ได้ทำตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วเนาะก็คือลอกมาไว้ในเล่มใหม่เนาะมันได้เต็มแล้วนะ แล้วทีนี้ <coughs> นี่ก็คือได้ลอกมาจากเล่มเก่านู้นเนาะ บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเล่มเก่า บางท่านก็เคยเห็นแล้วเนาะ ย้อนไปย้อนมาเดี๋ยวก็งงตาลาย <laughs> เอาเป็นว่านะครับได้ลอกมาไว้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเนาะสมุดเล่มนี้ได้ลงให้ดูตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วเนาะก็คือสูตร A สูตร A เข้าไปเนาะสูตร A เข้าไปได้เอามาชนกัน แล้วทีนี้ มันมี A1 A2 เนาะ B1 B2 แล้วทีนี้ A1 นี้เข้านะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา นี่นะ เข้าที่ 7 <coughs> แล้วก็ B นะ B ธรรมดาไม่ใช่ B1 นะ ก็เข้าไปที่ 7 นะครับเข้านะอันนี้ 6 7 ตัวนะ7 ตัวมี 7 ตัว <coughs> แล้วก็ 6 ตัวเนาะ แล้วก็C C ก็เข้าไปเนาะอันนี้ 6 ตัวเข้าที่ 7 หลัก 10 นะ อันนี้สูตร D เข้าไปที่ 7 นะ 6 ตัวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สูตร E สูตร E เข้าไปที่ 7 เหมือนกัน อันนี้ก็ 6 ตัวเนาะ6 ตัว อีกสูตรหนึ่งเนาะ D1 D1 มันหลุดนะอยู่เล่มนู้นเนาะ ยกมานี้ก็คัดเอามาที่ เอามา 5 สูตรนะเอามา 5 สูตรนะก็ตามต่อที่มันเข้าเนาะ ตามต่อที่มันเข้าอันนั้นพักไว้ก่อนก็แล้วกันในอันไหนหลุดเนาะ เริ่มจาก 10 บน A นี้ก็แล้วกัน ร้อยบนเนาะบวก110คอ2ลบ3แล้วก็ได้เท่าไหร่ตาม step เนาะมันก็จะมีบวก2บวก2บวก3บวก2บวก2ตาม step ตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาที่มันมี 7ตรงนี้ก็เพราะว่าเนาะร้อยบนก็คือ2 110คอ2ก็คือ 4 กับ4เนาะ2บวก8นี้เนาะงวดที่ผ่านมา2บวก8ได้0ใช่ไหม2บวก8ได้0 0ลบ3นะก็คือเท่ากับ10ลบ3นี่เนาะได้7นี่ไง7เนาะเอา7มาวาง7แล้วบวก2ได้9 9บวก2ได้1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8เนาะนี่6ตัวนะงวดที่ผ่านมาแล้วก็เข้าไปที่7งวดนี้นะครับผมร้อยบนคือ7เนาะ110คอ2 110คอ2ก็คือ9 9กับ9 9กับ9นะ บวกกันก็จะได้เท่ากับ7 บวก8เนาะ9 2 18 7บวก8ได้5 5ลบ3ก็เหลือ2เอา2มาวาง2บวก4เอา2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้1 1บวก2ได้3ก็จะได้6 6ตัว อยู่ที่2 4 6 9 1 3เนาะ2 4 6 9 1 3อันนี้ก็คือสูตร A เนาะ งวดที่48เนาะที่ผ่านมาจะ49ได้ไหมนะครับผมเนาะเคยสะดุดอยู่เนาะเคยสะดุดอยู่แต่ก็ผ่านมาแล้ว10 20กว่างวด20งวดแล้วที่เขาเดินต่อมาเนาะเคยสะดุดอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่สะดุดเคยนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นปีแล้ว เนาะ ที่ไม่สะดุดนะครับผม ก็เดินต่อเนื่องมาแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็10บนตัวนี้10บน B เนาะใช้หน่วยบนบวก10ล่างบวก5คงที่ได้เท่าไหร่ตามสเต็ป อันนี้ก็ไม่ยาวมากงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่40ยาวยาวยาวพอดีพอดีเนาะอันนี้จะเป็น7ตัว7ตัว หน่วยบน10ล่างบวก5 งวดนี้เนาะหน่วยบนก็คือ9เหมือนเดิม10ล่างคือ2 9บวก2ได้1 1บวก5ได้6 6ไล่ไปก่อน7 8 8บวก3ได้1 1แล้วไล่ไป2 3 4ก็จะได้7ตัวอยู่ที่6 7 8 1 2 3 4 สูตร C นะครับสูตร C ใช้หน่วยล่างบวกหน่วยคอ3 2ครั้งลบ1ได้เท่าไหร่ตามสเต็ป ลืมแล้วหน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างบวกหน่วยคอ3 2ครั้งและลบ1หน่วยล่างคือ3หน่วยคอ3ก็คือ8 3บวก6เนาะ8 2 16 3บวก6ได้4 3บวก6ได้4 4ใช่ไหม เอา3บวก6 3บวก6ได้9เด้ <laughs> โอ้ตายประเทศไทยนะโทษทีนะครับ3บวก6ได้9คิดยังไง3บวก6ได้9ถือว่าเป็นตลกก็แล้วกันเนาะ3บวก6ได้9 9ลบ1เหลือ8โอ้โหทำไปได้เนาะ8เอา8มาวาง8บวก2ได้0 0บวก2ได้2 2ไล่ไป3 3บวก2ได้5 5แล้วไล่มาเป็น6อันนี้6ตัวเนาะ8 0 2 3 5 6เนาะโอ้3บวก6ได้9 นะครับผมเนาะนะ8 0 2 3 5 6 10บนดี10บนสูตรดีนี้ใช้หมื่นบวกพันเนาะ10,000บวกพันบวก10หน่วยคอ1บวก2คงที่10หน่วยคอ1ก็คือ6กับ6 1เนาะ10หน่วยคือ6 1มันออก9 6 1 แล้วก็อันนี้เป็นหมื่นบวกพัน0บวก7 7บวก7ได้4อันนี้คงไม่ผิดเนาะ7บวก7ได้4 4บวก2ได้6ได้ตัวเดิมกันตรงนี้เลย อันนี้มันได้อะไรอันนี้3บวก0ได้3 3บวก1ได้4 6บวก6บวก5ได้1เนาะ3บวก1ได้4 4บวก2ได้6อ๋อเหมือนกันอันนี้เนาะอันนี้7บวก7ได้4 4บวก2ได้6 6 7 7บวก2ได้9 9บวก3ได้2 2ไล่ไป3 4ก็จะได้6ตัวอยู่ที่6 7 9 2 3 4นะสูตร D ตัวทีนะครับ สูตร E นะสูตร E ใช้พันบวกร้อยบนบวก10หน่วยล่างบวก110คอ1อันนี้ไม่มีคงที่ได้เท่าไหร่ตามสเต็ป นะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ดูแล้วเนาะวันนี้7บวก7ได้4เนาะ2บวก3ได้5 9บวก6ได้5ก็จะได้เท่ากับ4บวก5ได้9 9บวก5ได้4มาวางเลยได้ตัวเดียวกันเนาะได้ตัวเดียวกัน งวดที่ผ่านมา0บวก2ได้2 2บวก6 2บวก6ได้8 8บวก6ได้4งวดนี้ก็4บวก5ได้9 9บวก5ได้4 4 5 5บวก2ได้7 7แล้ว8 8บวก2ได้0 0ไล่มาเป็น1 6ตัว4 5 7 8 0 1เนาะ โอเคครบ5สูตรนะครับผม ครบ5สูตรแถมตลกนิดนึงนะครับ <laughs> โอ้โทษทีนะครับผมเนาะ <coughs> นะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ตาลายหรือเปล่านี่เหมือนมันลายๆเนาะ ปึ๊บโอเค10บนชน5สูตรเอามาวางไว้นี่เรียบร้อยแล้วนะครับงวดประจำวันที่1เดือน2 68เนาะ A B C D E นะ สูตรที่1 6ตัวสูตรที่2 7ตัวสูตรที่3นี้6ตัว ที่4 6ตัวที่5 6ตัวเหมือนกันนะครับมาเรียงไว้เนาะ5สูตรนี้0ถึง9ปากกาสีแดงแถวข้างบนนี้นะครับแทนค่าหลัก10บนเอาไว้ก่อนจาก0ถึง9จะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรเอามาเรียงไว้ข้างล่าง0ชน2สูตร1 2เนี่ย2สูตร1ชน3สูตร1 2 3นี่นะ2ชน4สูตร1 2 3 4สูตรนี้ไม่มีเนาะ3 4สูตร4 4สูตร5 2สูตร6 4สูตร7 3สูตร8 3สูตร9 2สูตร จาก0ถึง9ไม่มีตัวไหนชนครบ5สูตรเลย มีชน ที่ใกล้เคียงก็คือ4สูตร 3 2 3 4 6 ชนใกล้เคียง5ก็คือ4สูตร4สูตร4สูตร นอกนั้นก็เป็นรอง รองก็เคยมานะครับนะเพราะมันใกล้เคียง2แต้ม1 7กับ8ในชนที่3 1ชนที่3จะติดดับ ก็คืออย่างเงี้ย3 4 5เนี่ยบางครั้งบางทีมันก็ลอยๆมาเหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาตามสูตรเนาะถ้าเกิดจะเอารองหลายตัวเกินไปมันก็จะอย่างว่าแหละ เยอะเนาะไหนแล้วตัดแล้วก็ตัดเท่าตอนนี้ซะ บ้างบางส่วนนะครับผมส่วนจะตัดถูกตรงกับรางวัลหรือเปล่า ก็ค่อยรอรุ้นกันเนาะทีนี้นะครับมี3มี4มี6 4ตัวก็อยากจะรู้ว่าตัวไหนที่มันชน ชนแล้วเนี่ยตัวไหนที่มันจะเด่นกว่าเพื่อนก็ได้เอาเลขดับมาตัดเลขดับก็เอามาจากเล่มใหญ่เนาะเล่มใหญ่ที่แอดลอกมานี่แหละ แอดลอกมาอย่างนี้ปกติแอดจะเขียน ตัวเนี้ยอย่างตำแหน่งนี้เนาะอย่างตำแหน่งนี้4 5 6ตรงเนี้ยที่มันแหว่งไปแล้วก็9ที่มันแหว่งไปอะไรประมาณเนี้ยที่มันไม่มาเนี่ยปกติแอดจะเขียนไว้ตรงนี้ในเล่มใหญ่เนาะอันนี้ลอกมาแล้วจะได้ไม่ต้องตาลาย ก็คือจะใช้เป็นตัวดับไปประมาณนั้นนะก็เอาจากอย่างนี้แหละนะ ที่มันไม่มานานๆที่ทำใช้เป็นเลขดับไป ใช้เป็นเลขดับไปเพราะว่า เมื่อก่อนนะก็เคยใช้8ตัวทั้งหมดนะแล้วทีนี้เขาไม่มา23งวด25งวดแล้วก็เลยใช้เป็นเลขดับก็เลยตัดออกจาก8ตัวก็เหลือ7ตัว แล้วไม่มานานแล้วจาก7ตัวก็เหลือ6ตัวอย่างที่เห็นนะครับผมนะเริ่มต้นจาก8ตัวอย่างที่บางท่านหลายท่านนะที่เคยดูประจำก็จะจำได้นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้เลขดับเนี่ยก็เอามาไม่เยอะเนาะ ไม่กี่สูตร แล้วทีนี้1จุดนะ1จุดแทนค่าดับ1สูตรเนี่ยอย่าง0 1 2เนี่ยติดดับอย่างละสูตร5ติดดับ2สูตร6ชน4สูตร ใกล้เคียง5ที่มันอยู่ในเด่นเนี่ยนะ ชนดับ3สูตร9ชนดับ2สูตรแล้วทีนี้2 3 4 6ชน4สูตรเท่ากันพอมันติดดับแล้วเราก็แยกเอามาเฉพาะที่มันไม่ติดดับ ก็จะเห็นได้ว่ามี3กับ4เนาะ มี3กับ4ที่ชน4สูตรใกล้เคียง5ไม่ติดดับก็เลยให้เด่น2ตัวแรกไปเลยว่า3และก็4เด่นในหลัก10บนงวดวันที่1นี้นะครับผม จะมาให้เห็นไหมไม่ได้เด่นตามใจชอบนะครับผมนะ อันนี้เด่นตามสูตรนะครับผมเนาะ แต่ทีนี้บางท่านชอบก็นำไปใช้เลยเนาะถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องทิ้งเนาะ เราไม่ต้องทิ้ง ไอ้2นี้ติดดับ หนึ่งสูตรมาบางครั้งมันอาจจะลอยมา ดับก็อาจจะไม่อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่ทีนี้เราไม่ทิ้งเราก็ให้จากเด่นไปแล้วก็ให้เป็น รองเด่น นะ อยู่ที่2ในหลัก10บนนะ6ติดดับ3ถ้ามันดับไม่อยู่ก็คือหลุดทั้ง3สูตรถ้ามันดับอยู่ ก็ดีไปเนาะเผื่อตรงนี้อาจจะใช่เนาะอาจ3 4 2นี่อาจจะใช่หลัก10แต่ทีนี้เราก็เพื่อเป็นการไม่ประมาทเพราะเขาชนเยอะ ดับอยู่หรือไม่อยู่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ากองสลากก็ไม่มีเด่นไม่มีดับนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแต่จะหมุนได้ก็อย่างว่าแล้วทีนี้ก็เลยให้6เป็นตัวกันก็แล้วกันรองสุดท้ายนี้ให้สีต่างเพื่อน ก็คือเป็นสีส้มก็แล้วกันเนาะนี่ แล้วทีนี้ขีดเส้นใต้เฉยๆก็คือ เด่นรองรองเด่น นะ ไฮไลท์เต็มตัวก็คือเด่นสุด อยู่ที่3แล้วก็4เด่นหลัก10บนงวดประจำวันที่1เดือน2 68จะมาให้เห็นไหมในคลิปนี้เด่นตามสูตรแอดให้ไปที่3และก็4รองเด่น2รองอีกทีหนึ่งก็คือ6ก็ให้ไป4ตัวนะครับผมเนาะ แล้วแต่พิจารณาดูก็แล้วกันเนาะ ชอบก็นำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป ตามสูตรเพียงเท่านั้นนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่ในหลักหน่วยบนเนาะได้ตัวไหนยังไงก็เอามาจับคู่กันเลยนะครับผม ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ